ครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
ฟลุ๊คน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวครับ
ไฟต์นี้ชกร้อยพิกัด
ร้อยสามสิบสามกับร้อยสามห้าครับ
เออ เราร้อย
ร้อยสามห้าครับ
ลำน้ำมูลเล็กเขาร้อยสามสามสองปอนด์
ร้อยสามสาม ครับ
ได้ทั้งรูปร่าง ได้ทั้งน้ำหนัก เสียเปรียบอะไรอ่ะ
เทียบเรียบลูกฝีมือครับ
เอาเสียเปรียบหลักเหลี่ยมฝีมือ
ครับ
ลูกเดินใครเดิน
ผมครับ
คิดว่าเราต้องเดิน ถ้าเราไม่เดินนี่เสร็จไหม
เสร็จครับ
เสร็จนะ แล้วไฟต์นี้เนี่ยโอ้โหการเตรียมตัวจากไฟต์ที่แล้วนี่พักไปกี่วัน
พักประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
โอ้แสดงว่าร่างกายยังดีอยู่
ครับ
ซ้อมต่อเลย
ครับ
อยู่ที่บุรีรัมย์
ครับ
ตอนนี้ที่เกียรติฟ้าลิขิตเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมใครบ้าง
มีพี่รุ่งแสงตะวันกับรุ่งเรืองเล็กครับ
อืม พอไหมเนี่ยสองคน
โอ้ครับ
พอนะพอทุกทีก็
ครับ
ซ้อมนี้อยู่แล้ว
ก็แบบนี้ตลอด
ชนะมากี่ไฟต์แล้วถามก่อน
ชนะแปดเสมอหนึ่งครับ
เสมอใครมา
เสมอสมิงเดชครับ
โอ้โห อีกทีไหม
ก็นะ
<laughs> เวทพิกัดต่ำสุดเท่าไหร่เราทำได้
ร้อยสามสิบสามครับ
โอ้ แสดงว่าสามสิบกับสมิงเดชนี่ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเออ ถ้าเขาอยากเจอเราก็ต้องปล่อยขึ้นมาเนาะแล้วแล้วเป็นไงบ้างศึกษาเทปลำน้ำมูลเล็กมายอดมวยเนี่ยมีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีแข้งซ้ายแล้วก็ลูกป้องกันตัวครับ
ครับ อืม จุกจิกนะ
ครับ
หนักใจไหมเจอทรงนี้
ก็หนักใจครับ
อืม เพราะว่าอะไรอ่ะ
ฝีมือจัดครับ
เออ ที่ผ่านมาเจอฝีมืออย่างนี้มีใครบ้าง
ก็
คิดว่ามีใครเหมือนไหมที่เราเจอ
มีแต่ยังไม่เท่านี้ครับ
เออ คิดว่ายังไม่เร็วยังไม่จัดจ้านเท่านี้แต่คือเขายอมปีนน้ำหนักขึ้นมาเจอกับเรา
ครับ
อย่างนี้ดีนะ
ครับ ดีครับ
มีโอกาสพลิกได้เหมือนกันเนาะ
ครับ
แล้วไฟต์นี้เนี่ยเตรียมหมัดเตรียมศอกเตรียมแข้งมาไหม
เรียนมาทุกลูกแล้วครับ
เออ ถ้าเป็นรองนี่ยิ่งดีใช่ไหม
ครับ
มีก้านคอเหมือนเดิม
ครับผม
เขาบอกว่าเราเนี่ยโอ้โหฟลุกสมชื่อนี่คิดว่ายังไงกับคำพูดนี้
ก็น่าจะฟลุกจริงครับ
<laughs> เออ แต่เก่งไม่พอต้องเฮงด้วยเนาะ
ครับ
จะเก่งอย่างเดียวมันโชคชะตามันไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆ
ครับ
ที่ชนะแปดไฟต์นี่เขาว่าไม่ฟลุกแล้วนะ
ครับ
นะโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยเกือบแย่ปะ
เกือบแย่ครับ
คิมหลวยนี่หนักจริงไหม
หนักครับเป็นจังหวะโดนพอดีครับ
เออ แล้วตอนนั้นเราโดนแข้งซ้ายเขาที่แขนนี่ยกไม่ขึ้นไง
ครับ
มันเจ็บแล้ววะ
เจ็บครับ
เจ็บแล้ว แล้วลำน้ำมูลเขาไปคุยกับคิมหลวยมาแล้วเขาบอกว่าโอ้โหเขาเตะเราแน่ ฟิตกว่าเดิม แข็งกว่าเดิมนะเอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับ ครับ ครับก็วันที่ยี่สิบนี้ช่วยเชียร์ผมนะครับจะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ